ตัวขุด เตรียมตัวขุดสมุนไพรแล้ว
ที่เราทำไปขุดนะคะมัน
จะมีหนาม
เย็บถุงมือนะครับ
หมวก
พี่ตุ๋ยรีวิวหมวก
หมวก
หมวกจะเป็นอย่างนี้
หมวกต้องมีเพราะว่าฤดูร้อน
นี่ไง เห็นไหมจะมีแมลงการแมลงนะครับ
แมลงเยอะเลยครับ
แมลงเยอะ
อันนี้เป็นเป็นข้าวเย็นใต้นะครับข้าวเย็นใต้คือเราสังเกตเนี่ย ต้นเขาจะมีหนามเนี่ยหนามเขาจะปักเราได้ เนี่ยหนามมีนะครับ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ลำต้นที่แทงยอดขึ้นมาใหม่เนี่ยจะคล้ายกับข้าวเย็นเหนือ อันนี้คือข้าวเย็นใต้สรรพคุณนะใบนี่นะใบกิ่งก้านลำใบข้างบนดินขึ้นมาเนี่ยจะรักษาสะเก็ดเงินโรคผิวหนังผื่นคันต่างๆ นานานะครับข้าวเย็นใต้ โดยเฉพาะสะเก็ดเงินดีนักแลตัวนี้ แล้วรากเห็นไหมมันจะเหมือนโสม
อ๋อ
รากจะเหมือนโสมนี่คืออ่ากระตังใบตัวเมีย ถ้าตัวผู้
คือไปไม่ได้
ถ้าตัวผู้นะออกมาให้เป็นลูกเลย ออกมาเป็นลูกเป็นกลมๆเหมือนฟุตบอล
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอขอตัวผู้
เราจะเจอก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมหมอตุ๋ยอะหมอตุ๋ยมันชอบได้ศพตัวผู้
ลำใบ ที่เราไปขุดตอนที่เราไปไปไปนั้นน่ะนั่นนั่นตัวเมียหรือตัวผู้
นั่นตัวเมียที่หนูที่หนู
ลากยาวมาก
รากยาวตัวนี้ใหญ่นิ้วมือนี่
อันนี้มันจะแตกออกไปเรื่อยๆก็ค่ะ
เออ นี่มันจะใหญ่ ถ้าต้นนี้มันใหญ่อันนี้จะใหญ่เหมือนนิ้วมือนิ้วโป้งนี่เลย
อ๋อ โอ้
อันเนี้ยมะเร็งเต้านมเห็นไหม
อันนี้นะครับ
อ๋อตัดตัดตัดโอ้หัวแยกไว้ต่างหาก
อันนี้ข้าวเย็นเลยนะครับหมอ
อันนี้ข้าวเย็นใต้ครับ
ข้าวเย็นใต้
ข้าวเย็นใต้สังเกตเขาจะสีขาวนะครับ
นะฮะ
เนี่ย ใต้ขาว
โอเค
เหนือแดงใต้ขาวพี่ป๋องเอามาได้เปล่าเนี่ย
พี่ตุ๋ยอันนั้นอะไรอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ อันนี้คุณอะไร
ข้าวเย็นใต้ครับผม
เอารากมันเนาะ
เอารากเอาน้ำเอาทั้งหมดครับทั้งรากทั้งกิ่งทั้งต้นทั้งใบเลยครับผมเป็นตัวยาที่เอาไปเข้าตำรับรักษามะเร็งชั้นดีเลยครับ
นี่นะครับ คนไข้ลองดูนะกว่าจะหาได้ นี่รากมันพี่ตุ๋ยโชว์หน่อย
เดี๋ยวครับเดี๋ยวพ่อดินออกให้ก่อนนะครับ
นี่นะครับนี่เป็นข้าวเย็นใต้ครับผม
เย็นใต้ มันจะสีขาวใช่ไหมที่หมอบอก
ครับขาวๆเหลืองๆครับผม
นี่นะครับ
ถ้าข้าวเย็นหน่อยจะสีแดงครับ
คุณเล็กเป็นไงบ้าง
เหงื่อแตก เปียกแล้ว เปียกเนื้อเลย นี่คือวิธีออกกำลังกายแบบใหม่ใครอยากลดความอ้วนมาเลยนะ。